สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอาหารเส้นๆกันค่ะ คือเป็นเมนูที่แบบว่าอยู่คู่คนไทยมานานมาก หากินได้ง่ายสุดๆเลยเนาะ แต่พอมาดูข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ย เออ มันมีความน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะพวกเมนูยอดฮิตที่เราคิดว่ารู้จักดีแล้ว
ครับผม จริงๆ ความหลากหลายเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเสน่ห์ของอาหารเส้นบ้านเราเลย มันสะท้อนอะไรได้เยอะมาก ทั้งรสชาติ วัตถุดิบ หรือแม้แต่วัฒนธรรมย่อยๆ ในแต่ละพื้นที่เลยครับ
ใช่ค่ะ งั้นวันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่า ข้อมูลเขาแบ่งประเภทเมนูเส้นยอดนิยมของคนไทยไว้ยังไงบ้าง แล้วแต่ละอย่างมันมีอะไรเด็ดๆซ่อนอยู่
ได้เลยครับ
เอาละค่ะ จากข้อมูลเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มใหญ่ๆไว้เอ่อสามกลุ่มหลักๆ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน แล้วก็พวกเส้นผัดเส้นคลุก เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อนเลยไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรที่ฮิตสุดๆเลย
โอ้โหใช่เลยครับ เรียกว่าเป็นแชมป์ตลอดกาลก็ได้นะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย คือหัวใจหลักๆของก๋วยเตี๋ยวเลยนะ มันก็จะมีเรื่องน้ำซุปกับชนิดของเส้นนี่แหละครับ ที่ทำให้มันต่างกันไป
ค่ะ
อย่างในข้อมูลพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้ชัดมาก
อือหือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เด่นเรื่องความเข้มข้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น้ำซุปเขาจะเข้มข้นรสจัดจ้าน คือเอ่อบางทีเขาปรุงรสด้วยเลือดหมูเลือดวัวเข้าไปด้วยไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันถึงได้มีรสชาติที่แบบซับซ้อนไม่เหมือนใคร
ครับ แล้วก็มีเครื่องแน่นๆ เนื้อเปื่อย ลูกชิ้น ตับอะไรแบบนี้
แล้วถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่หรือก๋วยเตี๋ยวเป็ดล่ะคะ อันนี้น่าจะคนละ feel เลย
คนละแบบชัดเจนเลยครับ อันนั้นจะเน้นน้ำซุปใสๆหน่อยแต่หอมมาก หอมเครื่องเทศ หอมจากการตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดจนไปเปื่อยเลย มักจะเสิร์ฟเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยพวกน่องปีก
นึกภาพตามแล้วหิวเลยค่ะ
แล้วก็มีอีกอันที่สีสันต้องสะดุดตาแน่ๆ คือเย็นตาโฟ
<laughs> อ่า เย็นตาโฟ สีชมพูชมพู
ใช่ครับ สีชมพูแดงๆ นั่นมาจากซอสเต้าหู้ยี้ รสชาติเขาจะออกแนวเปรี้ยวหวานนำนิดๆ เครื่องก็จะเป็นอีกสไตล์เลย พวกลูกชิ้นปลา ปลาหมึกกรอบ ผักบุ้งอะไรอย่างนี้ครับ
โห แค่ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็หลากหลายมากแล้วนะคะ มาต่อกันที่อีกเส้นที่อยู่คู่คนไทยมากๆเลยค่ะ ขนมจีน
ครับผม ขนมจีนนี่ก็เป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะ ตัวเส้นเขาทำจากแป้งหมักจะนุ่มๆหน่อย แต่ทีเด็ดอยู่ที่น้ำยาที่กินคู่นี่แหละ
น้ำยานี้เห็นว่ามีหลักๆที่ฮิตกันอยู่สองแบบใช่ไหมคะ
หลักๆที่นิยมมากๆนะครับ ก็จะมีน้ำยากะทิ อันนี้จะเบสิกหน่อย ใช้เนื้อปลาโขลกกับเครื่องแกง ใส่กะทิ รสจะนวลนวลกลมกล่อมไม่เผ็ดมาก หอมๆมัน
ค่ะ อันนี้เด็กๆก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบ
ๆ ใช่ครับ แต่ถ้าชอบรสจัดจ้านขึ้นมาหน่อย ต้องนี่เลย น้ำยาป่า
น้ำยาป่า อ่า อันนี้ตรงข้ามเลย
ตรงข้ามเลยครับ ไม่ใส่กะทิ เน้นความเผ็ดร้อน เผ็ดแบบถึงเครื่องแกงถึงสมุนไพรเลย
อือหือ
ความต่างของการใส่หรือไม่ใส่กะทิเนี่ยแหละครับ มันทำให้รสชาติขนมจีนเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย น่าสนใจมาก
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงกลุ่มสุดท้ายในข้อมูลกันบ้าง เมนูเส้นผัดหรือเส้นคลุก อันนี้เปลี่ยนโหมดจากซดน้ำซุปมาเน้นรสชาติที่เคลือบเส้นแทน
ถูกต้องครับ เป็นการปรุงที่เน้นให้รสชาติซึมเข้าเส้น หรือเคลือบเส้นไปเลย ตัวท็อปสุดๆ ที่ใครๆ ก็ต้องนึกถึงก่อนเลย ก็คือผัดไทย
เมนูประจำชาติเลยนะคะ ผัดไทยเนี่ย
ใช่ครับ เอกลักษณ์คือซอสมะขาม ที่ให้รสชาติแบบเปรี้ยวหวานเค็มครบเลย แล้วก็มีเครื่องคราว กุ้งแห้ง ถั่วลิสง เต้าหู้ ถั่วงอกอะไรพวกนี้ รสชาติเป็นมิตรมากครับ
ค่ะ แล้วอีกจานที่ฮิตไม่แพ้กันเลย ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วนี่ก็ตัวเด็ดเหมือนกัน ส่วนใหญ่ใช้เส้นใหญ่ ผัดกับซีอิ๊วดำหวานๆหน่อย ใส่ไข่ ใส่คะน้า ใส่หมู รสจะออกเค็มนำ หวานตามนิด
แต่เสน่ห์ของผัดซีอิ๊วมันอยู่ที่กลิ่นกระทะไม่ไหม้หรือเปล่าคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ กลิ่นหอมกระทะไหม้นิดๆเนี่ยแหละ ที่เขาเรียกว่า wok hei มันทำให้จานนี้พิเศษขึ้นเยอะเลย
จริงค่ะ จริงค่ะ แล้วถ้าเป็นราดหน้าล่ะคะ มันคล้ายผัดซีอิ๊วไหม
ดูคล้ายแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวครับ ราดหน้าตัวเส้นเขาอาจจะผัดก่อน หรือบางทีก็ทอดให้กรอบไปเลย แล้วค่อยราดน้ำที่ปรุงรสแล้วก็ทำให้ข้นๆด้วยแป้งมันลงไป เครื่องก็คล้ายๆกัน มีหมูหมัก ทะเล คะน้า แต่สัมผัสมันจะนุ่มๆ ชุ่มๆกว่า ไม่แห้งเหมือนผัดซีอิ๊วครับ
อ๋อ เข้าใจความต่างแล้วค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี่จะเห็นเลยนะคะว่า นอกจากเรื่องน้ำซุป ซอสปรุงรสต่างๆ แล้วเนี่ย ตัวเส้นเองก็สำคัญมากๆ ที่ทำให้แต่ละจานมันไม่เหมือนกันเลย อยากให้ช่วยสรุปเรื่องชนิดเส้นที่นิยมใช้กันหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เส้นแต่ละอย่างก็มี character ต่างกันไปนะ ที่เจอบ่อยๆเลยก็จะมีเส้นเล็ก อันนี้กลางๆ เหนียวนุ่มกำลังดี ใช้ในก๋วยเตี๋ยวทั่วไปหรือผัดไทย
ค่ะ
เส้นใหญ่จะเป็นแผ่นกว้างๆ นุ่มๆ ลื่นๆ เหมาะกับผัดซีอิ๊วราดหน้าที่ต้องการให้ซอสมันเคลือบเส้นเยอะๆ
อือฮึ
เส้นหมี่หรือหมี่ขาว เส้นจะเล็กๆ คล้ายวุ้นเส้นแต่ไม่ใสเท่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือเอาไปผัดก็อร่อยครับ บะหมี่เหลือง อันนี้ทำจากแป้งสาลีผสมไข่ จะมีความเหนียว นุ่ม เด้งเป็นเอกลักษณ์เลย พวกบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่แห้ง
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะบะหมี่
ครับ แล้วก็มีวุ้นเส้นทำจากถั่วเขียว ใส ๆ เหนียวนุ่ม ดูดรสชาติเก่ง เหมาะกับยำ สุกี้ แกงจืด สุดท้ายก็ขนมจีนที่คุยกันไปแล้ว เส้นกลมๆ นุ่มๆ จากแป้งหมัด กินกับน้ำยาต่างๆ ครับ
โอ้โฮพอไล่เรียงแบบนี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ย แค่กลุ่มเมนูเส้นยอดนิยมนะคะ ยังสะท้อนความหลากหลายของวัฒนธรรมอาหารไทยได้ขนาดนี้เลย ทั้งเรื่องรสชาติที่ซับซ้อน เนื้อสัมผัสที่ต่างกัน วิธีการปรุงอีก คือมันน่าทึ่งมากๆ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อไปอีกก็คือ ความหลากหลายพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้หยุดแค่เรื่องความชอบรสนิยมนะ แต่มันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงวัตถุดิบท้องถิ่นในแต่ละที่ หรือว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากข้างนอกที่เข้ามาผสมผสานอยู่ในอาหารเส้นของเราด้วยซ้ำ
อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ
ลองคิดเล่นๆนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ดูแค่เมนูยอดฮิต แต่ลองไปสำรวจเมนูเส้นที่อาจจะเป็นของเฉพาะถิ่นจริง ๆ เราอาจจะเจออะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้อีกเยอะเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารของไทยเรานะครับ ใครจะไปรู้
จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดต่อกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับผม